Here we go.
สร้างอนิเมชั่นและให้เสียงภาษาไทยโดย ทีมงาน Infinity ตี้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 
ผมชื่อสตีฟ วันนี้ผมมาเดินเล่นอยู่ริมทุ่งนา ผมไม่มีอะไรทำ หวังว่าเดินไปเดินมาแล้วจะมีอะไรทำ แต่มันก็ยังไม่มีอะไรทำ สรุปผมมาเดินทำอะไร แล้วนั่นใครเดินทำมาอะไรทำ แล้วทักคุยอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอ้าแล้วนี่ตัดมาอะไรเนี่ย เอาล่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับมอนเตอร์ เอ้า แล้วทำไมทำมาผมมาเป็นดีเจอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เอ้าโยกสิโยก อย่างนี้มันต้องย่อย่อย่อ เอ้าย่อย่อย่อ จังหวะไม่ต้องไปสนใจ นั้นซอมบี้ออกสเต็ปใช่ไหม โอ้โห แข่งกันสบายใจพอดีเลย โอ้โห เดินไปเดินมายกซ้ายยกขวายกหน้ายกหลัง โอ้โห เอว36อก35แหม โอ้โยกโยกเอาแล้วนั้น skeleton ทำอะไร เอ๊ยกแขนยกแขนนะยกตัวได้ด้วยเป็นไงทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะไอตัวดำแหม skeleton โอ้ยยอดไปเลยเพื่อน เอาโยกโยกโยก เอาย่อย่อย่อเอา golem นั่น golem ทำอะไรนะโอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพูดยังไม่หยุดเลย โอ้ยดีเจเหนื่อยพูดเลย เอาโยกอยู่นั่นแหละ แต่เพื่อความสนุกของ monster ทั้งหลาย โยกไป เอาโยกเข้าไป โยกซ้าย โยกขวา โยกหน้า โยกหลัง โยกซ้าย โยกขวา โยกหน้า โยกหลัง bye bye อุ๊ย ทำไมภาพเป็นแบบนั้นล่ะ เปิดโลงเชียว bye ก่อนจากกันไปก็มีคำคมดีๆมาฝาก มีด เป็นไงล่ะคมไหม <laughs> กล้าเล่นไปได้ยังไงวะเนี่ยอ้าวถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย